เชิญเชิญด้านนี้ค่ะ
อ่ะ เชิญเลยนะฮะพี่ฟรีนหมวดอาหาร
อาหาร แป๊บนึง แล้วหนูจะทำท่าให้มันเป็นอาหารยังไงอะ
มันง่ายมันง่ายเนอะเบกกี้ มัน <laughs> มันได้อยู่ลูก
เหรอคะไหนขอดูหน่อย อ๋อ
มันง่ายมันง่ายมันง่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยขอขอดูขอดูเราเราทีละคำใช่ไหมคะ
เออ ได้ ทีละคำทีละคำ
เอ้ยเย่
เรามีเวลาสามสิบวินาทีนะคะถ้าทีมเราทำคะแนนได้เยอะกว่าถือว่าชนะไปแต่ว่าถ้าแพ้กว่าเฮ้ยถ้าน้อยกว่านะคะถ้าแพ้กว่าถ้าน้อยกว่าจะมีบทลงโทษด้วย โอเค
หนูห้ามพูดใช่ปะ
หนูห้ามพูดลูกฉะนั้นเอาไมค์เก็บเลย พร้อมไหมคะคุณพี่สามสิบวินาทีตรงนี้ทายให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้ว คุณพี่จับเวลาเริ่มค่ะ ส้มตำถูกต้องฮะ แฮมเบอร์เกอร์ถูกต้องเบกกี้เอาแล้วก๋วยเตี๋ยวถูกต้องค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ ไก่ทอดถูกต้องจ้ะเฮ้ยเร็วมาก สลัดถูกต้องค่ะใช้เวลาไปทั้งหมดสิบสาม ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ สิบเจ็ด สิบแปดวินาที ทีมแรกใช้ไปสิบแปดวินาทีนะคะถือว่าเร็วมากๆกับห้าคำทีมที่สองจ้ะเอาวันไหนดีคะคุณพี่ เครียดเลย
ใครนะ
เราต้องสู้ลงสู้เบกกี้แบบส่งพลังให้พี่เขาหน่อยไหมเฮ้ไหมหนู อ๋อ <laughs> อ่ะสำหรับหมวดหมู่ที่เบกกี้ได้รับนะคะก็คือ สัตว์จ้ะ
ขอดู
animal
ขอดูด้วยได้ไหม
ยาก
อ้าว
ยากเกิน <laughs> ยากเกินอ่ะคุณพี่จ๋าเรียนเชิญตรงกลางเวทีเลยอ่าน้องเบกกี้ตรงนี้
พี่โซอธิบายอธิบายคำแรกให้น้องด้วย
เบกกี้เบกกี้รู้จักคำนี้ไหมลูก เธอทำยังไงดี เออ โอเค สู้ๆนะคะคุณพี่แค่คำแรกยากละ แต่บอกเลยว่าเราเชื่อมั่นในตัวเบกกี้อยู่แล้ว
ใช่น้องทำได้
ว่าเบกกี้ทำได้ นะยังยังลูกยังอ่ะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาจ้ะ มีคำว่าปลาค่ะมีคำว่าปลา ปลานีโมไม่ใช่ค่ะปลาไม่ใช่ปลาการ์ตูน ตะโกนขึ้นมาทุกคนตะโกนขึ้นมา ปลาโอแล้วปลาโอ ข้ามไหมเบกกี้ข้ามข้ามดีกว่าข้าม ต้องถูกต้องแล้วถูกต้องอะไร
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลา ไม่ได้เลย สักข้อเดียว คุณพี่ ข้อแรก ปลาทองไงก็เลยมีบุ๋งบุ๋งนะ ส่วนอันที่สองอันนี้ ยีราฟจากคุณพี่นะคะ หนูหนูหนูขอคำหนึ่งใบให้พี่ๆตรงนี้ทายกันได้ไหมฮะ โอเค คุณพี่ทายพร้อมกัน อันนี้คือ animal อะไร เอาเลย ลดเกิน
เหมือนเลย
เหมือนเลย เหมือนเกินอ่ะฉะนั้นทีมของเบกกี้แพ้ไป แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับการถ่ายภาพกันก่อนนะจ๊ะ พี่ฟรีนจ๋าประกบก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ถ่ายภาพก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงโทษเนาะ ไรสามารถทำได้เลย ภายในเวลาที่กำหนด หนึ่งชั่วโมง เยอะไป เนอะ เอาแค่เป็นเบาๆ เป็นแบบน่ารัก อ่า คุณพี่อุ่นสามารถแกล้งเบกจี้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้เบกจี้สวยก็คือให้ใส่กระต่ายได้ อ่า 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 อย่างแรกมาแล้ว อุ๊ย มันคือการลงโทษหรือมันคือการอะไรคะคุณพี่ เออมันดูน่ารัก มันดูไม่เหมือนการลงโทษคุณพี่ อะไรจ๊ะอ่าอะไรนะคะ ให้เนาะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินนะ เดี๋ยวให้เดินวนหนึ่งรอบนะคุณพี่นะ โอเค ลงโทษเสร็จแล้ว พี่ฟีน พี่ฟีน spoil น้อง พี่ฟีน spoil น้องดูสวยมากเลย เออ น่ารักดี คุณพี่อุ่นจ๋า ลงโทษเบกกี้มา ไม่เป็นไร อยากให้เบกกี้สวย ทุกคน spoil น้อง ไม่เป็นไรอะถ้าไม่งั้นเบกกี้และทีมผู้แพ้โชว์ตัวสักหนึ่งรอบตรงนี้ เดินเลยเดินอ่ะหนูเดินเลย หนูเดินเลย หนูเดินเลย หนูเป็นปอมปอมเลยปอมปอมแบบนี้ อ่าโอเค เราไม่หนูไม่เดินตามพี่เขาลูก <laughs> ไปด้วยกันลูกอ่าไปด้วยกันอ่าไปเลยจากคุณพี่เดินเหรอโอเคเออเออเออทำไมดูเหมือนไม่เป็นการลงโทษ เหมือนสนุกนะคะ โอเคอ่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ น่ารักมากๆสรุปเมื่อกี้คือการลงโทษหรือคือการแต่งตัวให้สวยอ๋อยถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว อ๋อ เสร็จแล้วเออเบกกี้ถามว่าอะไรอะไรเออนะคะ ก็ต้องนี่เลยยินดีด้วยกับสี่ผู้โชคดีตรงนี้นะจ๊ะ รวมถึงอย่างที่บอกกันไว้ว่านอกจากสี่ผู้โชคดีแล้วน้องฟรีนน้องเบกกี้ วันนี้เรายังจะมีอีกหนึ่งผู้โชคอีกหกผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกันวันนี้ด้วย ซึ่งเราทำการจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านแรกเรียนเชิญเลยนะคะ หมายเลข